ประกาศสิ้นสุดสัญญากับอดีตผู้จัดการคนดังปิ๊กชาญฉลาดหลังร่วมงานกันมานานถึง ห้า ปี แต่พระเอกมาดทะเล้นไมกี้ปณิธานที่ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระก็เผยว่าเป็นการจากกันด้วยดี ทั้งยังขอบคุณพี่ปิ๊กที่ชักนำตนเข้าวงการจนมีวันนี้อีกด้วยค่ะ
เจอกันครับเราอยู่ในห้องแต่งตัวด้วยกัน ก็คือ อย่างที่บอกไปอย่างที่ประกาศไปอะครับผมคือผมอะหมดสัญญากับพี่ปิ๊กก็จริงคือการรับงานหลังจากนี้ของผมผมก็จะรับงานผ่านบริษัท M Prime ของผมแต่ว่าอย่างงานในวันนี้มันเป็นงานที่เกี่ยวเนื่องมาจากสัญญาเดิมผมก็ยังมีการทำงานกับพี่ปิ๊กเหมือนเดิมไม่มีอะไรที่แบบเหมือนเปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่มีอคติไม่มีอะไรต่อกันเลยคือทุกอย่างเป็นปกติมากก็ไม่อยากจะให้ทุกคนกังวลในจุดนี้ครับไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแค่หมดสัญญากันตามปกติเลยครับคือเป็นเป็นการตกลงกันเป็นที่สิ้นสุดแล้วว่าห้าปีนี้เราก็แบบเราพอใจแล้วแล้วก็ทางฝั่งพี่ปิ๊กเขาก็โอเคกับการตัดสินใจของผมแล้วก็ต้องขอบจริงๆคืออยากขอบคุณพี่ปิ๊กมากๆครับ
งานเราน้อยเราเลยออกมา
อ๋อไม่ไม่ครับในในเรื่องของการทำงานมันไม่ไม่ได้เป็น ประเด็นสำคัญในการที่ผมหมดสัญญากันแล้วก็ไม่ได้ต่อสัญญากันด้วยนโยบายของบริษัทพี่ปิ๊กอะครับเขาเขาก็ไม่ได้ทำเป็น official หรือว่าเป็นบ้านหลักหรืออะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็เป็นบ้านที่อยู่มานานที่สุดที่เขาปิดตัวลงผมไม่แน่ใจเลยว่าเขามีแบบ เรื่องอะไรแต่ผมผมที่รู้แน่ๆคือเขาแบบ support แล้วก็ยังคง support อยู่
ส่วนเรื่องปิดเพจบ้านแฟนคลับไมกี้ยอมรับว่าใจหายแต่ไม่ทราบรายละเอียดพร้อมกับขอบคุณความรักของทุกคนที่มอบให้อีกด้วยค่ะ